สวัสดีครับ เย็นวันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อนะฮะ ตอนนี้ก็ทำละลายสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือว่าสารลำไยนะฮะทำละลายไว้ก่อนครับ ไว้แช่ไว้1คืนครับ เพื่อที่ จะทำการฉีดพ่นในวันพรุ่งนี้เช้านะฮะ เราก็ต้องทำละลายไว้ก่อนเพราะสารตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะละลายยากนะฮะ สารตัวนี้ใช้ได้กับมังคุดนะฮะ ทุเรียนใช้ไม่ได้ครับใช้ได้อย่างเดียวคือมังคุดเลยถ้าสวนมังคุดอ่ะมันเป็นสารลำไยครับเพราะเขาเอาไปใช้กับลำไยราดทางดินนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นโพแทสเซียมคลอเรตครับ เราก็ทำละลายไว้ก่อนเตรียมความพร้อมที่จะฉีดพรุ่งนี้เช้าครับฉีดพ่นพรุ่งนี้เช้า แล้วนี่ผมก็จะทำละลายไว้ในถังโมงก่อน ถัง200 ลิตรเนี่ย แช่ไว้1คืนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็มาเติม 13 0 46 อัตราที่ใช้ก็ตาม ที่เขาระบุนั่นแหละครับ แล้วก็บวกธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับค่อยเติมพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ทำการฉีดพ่นนะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ทำละลายไปก่อนแช่ไว้1คืนครับ อายุใบมังคุดอ่ะเนี่ยฮะมันก็แค่ของผมอ่ะมันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน90วัน90กว่าวันครับ สภาวะอากาศไม่เอื้อครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้เข้าร่วมครับ โพแทสเซียมคลอเรตเพื่อที่จะเร่งใบแก่ครับแต่ปีนี้อากาศสวิงมาก ทำให้มังคุด ทำยากครับออกดอกไม่ได้เลย วันนี้ผมก็ทำการขึ้นน้ำไป ครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ600ลิตรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตามน้ำอีก600ลิตรเป็น 1,200 ลิตรครับแล้วก็จะทำการฉีดพ่นพรุ่งนี้เช้าครับสภาพใบโดยรวมก็จะประมาณนี้ ปีนี้อากาศสวิงครับ ก็ จะทำยากนิดนึงครับ ก็ต้องสู้ต่อไปครับ นี่ฮะสภาพใบโดยรวม เป็นมังคุด ฮะ เราก็ กวาดโคนรอตั้งนานแล้วครับแล้วก็ผมทิ้งน้ำไปก็ประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ <coughs> ก็เพิ่งทำการขึ้นน้ำเนี่ยวัดดวงครับว่าจะได้ใบหรือได้ดอกครับ นี่2อย่างนั่นแหละครับ ถ้าได้ดอกก็ดีไปครับถือว่าเป็น ความโชคดีไปแต่ถ้าได้ใบก็เหนื่อยหน่อยครับไม่คุ้มทุนแล้วครับปีนี้ เพราะว่ามันเป็นรุ่นตลาดแตกเลยถ้าได้ใบอ่ะ กว่าจะทำใบให้แก่ให้เข้มเนี่ยก็จะไปได้ดอกอีกทีก็ประมาณ ปลายเดือนมกราต้นกุมภาแล้วจะไปขายตอนไหนแล้วครับมิถุนาฝนลงครับเป็นแก้วครับราคาก็ไม่ได้ด้วยเป็นรุ่นตลาดแตกครับก็เลย จะลองทำการฉีดพ่นเพื่อที่จะกระตุ้นเลยฮะเพื่อที่จะถ้าผมทำอย่างเงี้ยถ้าโอกาสได้ดอกก็มีโอกาสจะไม่ได้มันก็มีครับมันก็มีอยู่2ทางเลือกเลยครับแต่เราก็ต้องเลือกครับ มันไม่มีอะไรที่แบบว่า มันจะได้ 100% หรอกครับ นี่ฮะผมต้องการขึ้นน้ำไปแล้วครับตอนนี้600ลิตรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นอีก600เป็น 1,200 ครับก่อนที่จะทำการฉีดพ่นพรุ่งนี้เช้าครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ